เอาละครับกราซีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิกายระบบคัดลอกภาษานะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงตอนที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ เราได้ทำการเก็บรวบรวมทองคำเยือกเย็นในสวรรค์ครบหนึ่งพันชิ้นแล้วซึ่งเราสามารถได้เปลี่ยนมันกับเจ้าดวงดาวเยือกเย็นได้แล้วเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นแม้ว่าการประมูลของเจ้าดวงดาวเยือกเย็นจะสิ้นสุดลงไปแล้วแต่เขาไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนกับขอบเขตเจ้ากำเนิดคนอื่นดังนั้นเขาจึงมีโอกาสทางการดูในการครอบครองในเวลาต่อมาเย่เทียนก็รีบเร่งเดินทางไปที่เมืองยักษ์ชนจีนในภูมิภาคแกนกลางหลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งร่างกายของเขาก็เดินทางมาถึงเมืองยักษ์ชวนจีนเราได้ทำการส่งมอบทองคำเยือกเย็นในสวรรค์หนึ่งพันชิ้นให้กับร่างกายเราอีกตนหนึ่งเจ้าดวงดาวเยือกเย็นข้าเจ้าแห่งจุดจบต้องการที่จะมาเยี่ยมเยียนและต้องการแลกเปลี่ยนกับเจ้าดวงดาวเยือกเย็นเย่เทียนเดินทางมาถึงที่พักของเจ้าดวงดาวเยือกเย็นภายในเมืองยักษ์ชนจีนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นเกิดเจ้าดวงดาวเยือกเย็นไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมามีเพียงแค่เสียงที่ออกมาเท่านั้นข้าต้องการแลกเปลี่ยนผลไม้ปลาหมึกในสวรรค์กับทองคำเยือกเย็นในสวรรค์เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเจ้าดวงดาวเยือกเย็นได้ปรากฏตัวขึ้นและจ้องมองไปที่เย่เทียนและจึงได้มีความสงสัยบางอย่างเจ้ามีทองคำเยือกเย็นในสวรรค์ทั้งหมดกี่ชิ้นถ้าหากไม่มีทองคำเยือกเย็นในสวรรค์จำนวนหนึ่งพันชิ้นข้าก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนผลไม้ปลาหมึกในสวรรค์กับเจ้าได้เย่เทียนได้ทำการจ้องมองไปยังบริเวณโดยรอบและได้กล่าวขึ้นมาว่าเราเข้าไปทำการพูดคุยเรื่องนี้กันในภายหลังได้หรือไม่ได้สิเจ้าดวงดาวเยือกเย็นได้เชิญให้เย่เทียนเข้ามาหลังจากที่เขาเข้าไปในบ้านพักของเจ้าดวงดาวเยือกเย็นเย่เทียนก็ได้หยิบทองคำเยือกเย็นในสวรรค์จำนวนหนึ่งพันชิ้นออกมามันเป็นทองคำเยือกเย็นในสวรรค์จริงๆเจ้าดวงดาวเยือกเย็นรู้สึกตื่นเต้นทองคำเยือกเย็นในสวรรค์หนึ่งพันชิ้นเขาไม่สามารถรวบรวมมันได้ด้วยตัวเองแต่เย่เทียนก็ทำการครอบครองมันจริงๆเขาอยากรู้มากว่าเย่เทียนได้รับทองคำเยือกเย็นในสวรรค์นี้มาจากที่ใดแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำการกล่าวถามเจ้าแห่งจุดจบเจ้าจะใช้ทองคำเยือกเย็นในสวรรค์จำนวนหนึ่งพันชิ้นนี้เพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับผลไม้ปลาหมึกในสวรรค์ของข้าใช่หรือไม่เจ้าดวงดาวเยือกเย็นได้ทำการกล่าวถาม ใช่แล้วเย่เทียนพยักหน้าตอบรับจากนั้นทั้งสองก็เริ่มทำการแลกเปลี่ยนกันเจ้าดวงดาวเยือกเย็นจะไม่ทำอะไรในลักษณะการปล้นชิงเพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือเมืองยักษ์ชนจีนมันเป็นเรื่องง่ายเป็นอย่างมากที่จะถูกค้นพบเมื่อทำเช่นนั้นและยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้ขัดแคลนผลไม้บางมุดในสวรรค์ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้หลังจากการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นเย่เทียนก็อารมณ์ดีไปอย่างมากด้วยชิ้นส่วนของอสูรบาวุธในสวรรค์ที่ประกอบไปด้วยโคกระดูกรวมกับผลไม้บาวุธในสวรรค์หลังจากที่เขากลับไปกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาจะต้องได้รับการยกระดับอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนและต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาจะสามารถยกระดับไปถึงขอบเขตสองรังได้อย่างง่ายดายเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็จะสามารถโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงตาในปีถัดมาเย่เทียนได้ทำการแลกเปลี่ยนสมบัติอีกครั้งและงานแสดงสินค้าในครั้งนี้กำลังจะสิ้นสุดลงณพระราชวังในเมืองยักษ์ชนจีนมันได้มีการแลกเปลี่ยนพิเศษเกิดขึ้นมาภายในที่แห่งนี้ซึ่งมันเป็นการแลกเปลี่ยนเฉพาะขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการเข้าตัวในครั้งนี้มันมีโทเค็นคำสั่งของมนุษย์ต้นกำเนิดรวมทั้งหมดสิบสามชิ้นได้โปรดประมูลขึ้นมาหลังจากนั้นการประมูลก็ได้เริ่มต้นขึ้นเจ้าแห่งสายลมวายุก็อยู่ในที่นี้เช่นกันแต่เขาได้ทำการยอมแพ้หลังจากการประมูลเพียงไม่กี่ครั้งเขาไม่สามารถประมูลโทเค็นบรรพต้นกำเนิดใดๆได้และเขาทำได้เพียงเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นในที่สุดโทเค็นบรรพต้นกำเนิดทั้งหมดสิบสามชิ้นก็ได้ถูกประมูลไปดูขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงทั้งสิบสามตนและเมื่อการประมูลสิ้นสุดลงมันก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของงานแสดงสินค้าของสาราชนดินอีกดูตั้งแต่ต้นจนจบเย่เทียนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานแสดงสินค้าในครั้งนี้เอาละกลับไปได้อย่างไรเย่เทียนได้เดินทางกลับมาจากเกาะเขี้ยวสายลมพร้อมกับเจ้าแห่งสายลมบาจูและเจ้าแห่งฝนน้ำแข็งเมื่อเดินทางกลับมาเขาก็ทำการปิดตามฝึกฝนในทันทีในเวลานี้ก่อนอื่นเขาจะต้องทำการกลืนกินผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรสามารถเพิ่มจำนวนในขอบเขตต้นกำเนิดตาซึ่งมันจะสามารถเพิ่มจำนวนในขอบเขตต้นกำเนิดของเขาได้มากกว่าระดับหนึ่งล้านอย่างแน่นอนซึ่งมันจะมีผลประโยชน์ต่อการได้รับความเข้มแข็งอีกด้วยการเปลี่ยนทางได้ผ่านไปผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรได้ถูกขัดเกลาอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเย่เทียนทำให้เจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากทำการทดสอบแล้วเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเขาก็ได้ไปถึงระดับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้กระดูกของอาสมบาวุธสวรรค์ในค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ทราบราพังแห่งความเป็นนิรันดร์เย่เทียนก็เริ่มใช้โครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์เพื่อทำการศึกษาต้นกำเนิดภายในและเพื่อที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ขอบเขตกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาภายในปัจจุบันได้บรรลุขอบเขต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วและในครั้งนี้ด้วยการใช้งานโครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์เขาจะสามารถยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ไปสู่ขอบเขต เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนและเขายังมีความหวังที่จะยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ไปสู่ขอบเขต เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะท้ายที่สุดแล้วเขามีพรสวรรค์บรรลุในสวรรค์อีกมากมายและความเร็วในการศึกษากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขานั้นก็รวดเร็วยิ่งกว่าขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางคนอื่นไปอย่างมากบรรลุในสวรรค์คนอื่นอาจจะสามารถใช้งานโครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์เพื่อทำการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้เพียงขอบเขต เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เขานั้นมีโอกาสที่สูงไปอย่างมากที่จะยกระดับมันไปถึงขอบเขต เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝึกฝนต่อไปเย่เทียนทำการศึกษาอย่างเงียบๆดังนั้นเวลาหลายปีถึงได้ผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากที่ผ่านไปสามหมื่นลูกโบราณเขาก็สามารถใช้หัวกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์ยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ไปสู่ขอบเขต เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จด้วยการยกระดับของกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็พุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยต้นกำเนิดภายในโครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์มันยังไม่หมดลงมันยังคงเหลืออีกมากมายที่เราจะสามารถทำการศึกษาต่อไปได้เย่เทียนมุ่งมั่นที่จะใช้โครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์นี้เพื่อทำการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ไปสู่ขอบเขต เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีนี้หลายแสนลูกโบราณก็ได้ผ่านไปและในวันนี้ที่สุดโครงกระดูกของอาสูรมนุษย์ในสวรรค์ก็ได้หมดลงในช่วงเวลาสุดท้ายเขาก็สามารถยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เป็นขอบเขต เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ณเกาะเขี้ยวสายลมศิลาต้นกำเนิดในสวรรค์เย่เทียนเดินทางไปในที่แห่งนี้เพื่อทำการทดสอบระดับสองล้านห้าหมื่นหลังจากที่มาถึงระดับสองล้านแปดทรัพยากรไร้จากก็แทบจะได้ไปโจถ้าหากเขาต้องการปรับปรุงต้นกำเนิดในสวรรค์แต่ถ้าหากเขาสามารถเพิ่มกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เป็นขอบเขต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็จะสามารถยกระดับขึ้นมาอีกนิดหน่อยเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็จะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้ ซึ่งอัตราการสำเร็จนั้นจะไม่เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยแต่ความเร็วของมันจะพุ่งทะยานในขอบเขตต้นกำเนิดสวรรค์อย่างแน่นอนเรายังมีผลไม้มนุษย์ในสวรรค์เราสามารถกินมันได้มันควรมีความหวังที่จะสามารถยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ให้ไปถึงขอบเขต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงทำการปิดด่านฝึกฝนและเริ่มขัดเกลาผลไม้บรรพบุรุษในสวรรค์หลังจากที่ทำการกลืนกินผลไม้บรรพบุรุษในสวรรค์ผลลัพธ์ของมันนั้นก็น่าสะพรึงกลัวมากเกินไปความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้พุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากในรายปีต่อมาเขาก็ได้ทำการศึกษากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เพิ่มเติมห้าหมื่นยุคโบราณได้ผ่านไปหนึ่งแสนยุคโบราณหนึ่งแสนห้าหมื่นยุคโบราณในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งแสนแปดหมื่นยุคโบราณเย่เทียนก็ได้ใช้ผลไม้บรรพบุรุษในสวรรค์เพื่อทำการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เป็นขอบเขต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้สำเร็จหลังจากนั้นเขาก็ทำการทดสอบต้นกำเนิดในสวรรค์ของตัวเองมันได้ไปถึงระดับสองล้านสามแสนแต่และนี่คือจุดสูงสุดกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาได้อยู่ในขอบเขต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต้นกำเนิดในสวรรค์ระดับสองล้านสามแสนและจะจำนวนต้นกำเนิดไปถึงระดับหนึ่งล้านหนึ่งแสนและยังมีทักษะสูงสุดในสวรรค์ชั้นยอดอีกมากมายที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอาจจะกล่าวได้ว่าเย่เทียนได้ไปถึงระดับสูงสุดที่แท้จริงของขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางแท้เขาจะทำการโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงในกองเขี้ยวสายอารมณ์ดังนั้นเขาจึงได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับเจ้าฝนน้ำแข็งและคนอื่นได้ทราบดังนั้นในเวลานี้เจ้าแห่งสายลมวายุและคนอื่นจึงได้เดินทางเข้ามาหาเย่เทียนณพระราชวังของเย่เทียนเจ้าสายลมวายุและเจ้าฝนน้ำแข็งได้ทำการมาในที่แห่งนี้เจ้าแห่งจิตจอเจ้าจะทำการโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจากนั้นเตอเจ้าสายลมวายุได้ทำการสอบถามใช่แต่เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างเฉยเมยในตอนนี้ข้าไม่สามารถรับต่อไปได้ดังนั้นข้าจึงเตรียมพร้อมที่จะทำการโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเจ้าอยู่ในขอบเขตเท่าไหร่และต้นกำเนิดในสวรรค์มีระดับเท่าไหร่แต่เจ้าแห่งฝนน้ำแข็งได้ทำการสอบถามเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาว่ากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาคือขอบเขต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์และต้นกำเนิดในสวรรค์ก็มีระดับสองล้านสามแสนเมื่อเจ้าสายลมวายุได้ยินเช่นนี้เขาก็รู้สึกประหลาดใจให้ทันทีมันเป็นอัตราในการยกระดับที่รวดเร็วไปอย่างมากในขณะนี้เจ้าแห่งฝนน้ำแข็งก็ได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าแต่ถึงกันตามโอกาสที่เจ้าจะสามารถยกระดับได้สำเร็จก็มีเพียง ห้าสิบเป ปอร์เซ็นต์ ภายใต้สถานการณ์ปกติเมื่อกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์บรรลุขอบเขตเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ระดับต้นกำเนิดในสวรรค์ได้เป็นระดับสองดาวความน่าจะเป็นที่จะสามารถระดับตาจะมีอยู่เพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์บรรลุขอบเขตเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ระดับต้นกำเนิดในสวรรค์มีระดับมากกว่าสองดาวมันมีโอกาสเพียงแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถระดับดาวแต่เมื่อกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์บรรลุขอบเขตเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ระดับต้นกำเนิดในสวรรค์อยู่ที่ระดับสองล้านสามแสนและยังมีร่างกายทองคำในสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบรวมกับองค์ประกอบอื่นๆที่ไปถึงระดับขีดจำกัดมันก็มีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าเพียงพอแรงเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับเต้าแห่งฝนน้ำแข็งได้กล่าวเต็มปากเต้าแห่งจิตโตบาบุตรแห่งสวรรค์ที่ต้องการโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงถ้าหากพวกเขาล้มเหลวมันจะไม่สามารถโจมตีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้เป็นเวลาหลายล้านลูกโบราณนอกจากนี้ภายในเวลาร้อยล้านลูกโบราณโอกาสในการยกระดับมันก็จะต่ำมากกว่านี้แต่หลังจากที่ผ่านไปช่วงหนึ่งโอกาสในการยกระดับก็จะกลับคืนสู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเติบโตของเจ้านั้นรวดเร็วไปอย่างมากแต่ไม่จำเป็นที่ต้องไปถึงขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอย่างรวดเร็วเจ้าสามารถรวบรวมสมบัติบางอย่างที่สามารถทำให้ต้นกำเนิดในสมบัติของเจ้าเดือดผ่านตาอย่างน้อยมันก็สามารถทำให้โอกาสในการระดับสูงขึ้นแต่มันมีทรัพยากรเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่เป็นประโยชน์ต่อขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางในการยกระดับขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงและไขมันบานทำปีนก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่สิ่งที่สามารถส่งผลต่อเย่เทียนได้อย่างน้อยมันจะต้องเป็นไขมันบานทำเป็นต้นกำเนิดที่อยู่ในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางแต่วันทำเป็นต้นกำเนิดดังกล่าวหายากไปอย่างมากมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาทำขึ้นน้ำตรงเท่านั้นโดยปกติแต่มันจะนอนอยู่ที่ก้นแม่น้ำของแม่น้ำแห่งความเป็นนิรันดร์ซึ่งจะไม่สามารถค้นหาได้เลยและไขมันบานบินต้นกำเนิดมันก็หายากไปอย่างมากถึงแม้ว่ากองกำลังเองจะมีมันก็ตามแต่มันก็มักไม่เพียงพอและอาจจะถูกใช้งานไปนานแต่ในครั้งล่าสุดที่งานแสดงสินค้าของเมืองยักษ์จนดินมันไม่ได้มีใครขายทรัพยากรชนิดนี้เลยเต้าสายลมพายุและเต้าฝนน้ำแข็งแม้ว่าข้าจะไม่มีไขมันบานทำปินในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางแต่ข้าก็มั่นใจว่าข้าจะประสบความสำเร็จในการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงตาเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาในเวลานี้เต้าสายลมวายุได้ทำการถอนหายใจและกล่าวขึ้นมาว่า ในช่วงเวลาหนึ่งหมื่นยุคโบราณที่ผ่านมามันได้มีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางไทยคนของเกาะที่สายลมได้ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงและทรัพยากรที่ช่วยในการยกระดับนั้นมันแทบจะหมดลงแล้วไม่เช่นนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ข้าจะให้มันกับเจ้าชิ้นหนึ่งในตอนนี้เจ้าจะได้ทำการพึ่งพาตัวเองอย่างเดียวขอบคุณเจ้าแห่งสายลมบาจูและเจ้าแห่งผลเลือกแข็งสำหรับความห่วงใยแต่ข้ามีความมั่นใจในการยกระดับอย่างเต็มที่เย่เทียนไม่ได้พูดอะไรมากนักในเวลาต่อมาเจ้าสายลมวายุและคนอื่นก็ได้จากไปหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการปิดการฝึกฝนและเปิดรูปแบบไขว้กลขนาดใหญ่โดยไม่อนุญาตให้ขอบเขตต้นกำเนิดคนใดทำการสอดส่องตุ้มเย่เทียนพยายามให้จุดต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาเดือดพล่านขึ้นมาด้วยกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์จากนั้นก็ทำการโจมตีต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วหลังจากผ่านไปเป็นเวลานานต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ได้เดือดพล่านแต่ระดับการเดือดของมันนั้นมันยังไม่เพียงพอและการที่เขาจะสามารถยกระดับได้หรือไม่นานมันก็ขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็นแต่ในเวลานี้ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาเริ่มแตกต่างและสัญญาณของการเดือดก็ได้เงียบลงนี่ถือว่าเป็นความล้มเหลวเย่เทียนได้ไอออกมาเป็นเกลือและร่างกายของเขาก็ได้จะสลายไปทั้งตัวอาการบาดเจ็บประเภทนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันจะต้องใช้เวลาพักฟื้นที่ยาวนานเพราะอย่างไรก็ตามรอยร้าวในต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันยากที่จะรักษาและต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายร้อยล้านยุคโบราณจึงจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์ถ้าหากไม่สามารถฟื้นตัวได้แม้ว่าจะผ่านไปหลายล้านยุคโบราณเขาก็อาจจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้แต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นมันก็จะต่ำไปอย่างมากมันอาจจะมีสมบัติที่สามารถฟื้นฟูต้นกำเนิดในสวรรค์ได้แต่สมบัติเหล่านั้นก็หายากมากเกินไปด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรากลับล้มเหลวในการยกระดับจริงๆมันอาจจะมีสาเหตุบางประการที่ทำให้ไม่สามารถยกระดับสำเร็จถ้าหากเขาได้ทำการเตรียมตัวด้วยทรัพยากรในการช่วยเหลือเขานิดหน่อยเขาก็อาจจะประสบความสำเร็จได้แต่อะไรก็ตามเย่เทียนไม่สนใจเขาได้ทำลายร่างกายของนี้ทิ้งและสร้างร่างกายของขึ้นมาใหม่และยังคงยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงต่อไปเป็นเวลาที่ยาวนานที่เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการยกระดับเขาเพียงต้องการความน่าจะเป็นที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางหลังจากที่เขาทำการยกระดับแต่ความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและด้วยเหตุนี้ร่างกายของตนใหม่ที่ทำการยกระดับต่อไปเขายังคงยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงและในครั้งนี้เจ้าของเขาไม่ได้แก่หลังจากนั้นไม่นานต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ได้เดือดพล่านขึ้นอย่างรวดเร็วและวิญญาณขนาดใหญ่ตนหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังนั่งสมาธิดูเหนือเกาะกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นปึ้ง ต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความนิรันดร์ได้ปรากฏขึ้นและวิญญาณของเย่เทียนดูเหมือนจะทำการดูดซับต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์พลังงานอันไร้ขีดจำกัดได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาช่วยให้ร่างกายของเขาสามารถยกระดับจากขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางไปสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงตาในเวลานี้ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางต่างก็เดินทางเข้ามาและเจ้าสายลมวายุและคนอื่นในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงต่างก็เดินทางเข้ามาเช่นกันในขณะนี้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเมื่อเห็นสัญญาณในการยกระดับของเย่เทียนเจ้าแห่งจุดจบสามารถยกระดับได้จริงๆเจ้าแห่งฝนเลือกแข็งถึงกับตัวเองเมื่อนึกถึงตอนที่เย่เทียนเพิ่งจะเข้าร่วมกับเกาะเขี้ยวสายลมดูเหมือนว่าในตอนนั้นมันจะเป็นเวลาที่ไม่นานมากนักแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วในเวลานี้เจ้าเมืองหลวงสีขาวได้รู้สึกหนักอึ้งในคราวที่แล้วเขากลับไม่สามารถยกระดับได้แต่เขาไม่คิดเลยว่าเย่เทียนจะสามารถยกระดับได้สำเร็จและดูเหมือนมันจะง่ายไปอย่างมากโดยไม่ได้มีผลกระทบใดๆในสายตาของเขากระบวนการเติบโตของเย่เทียนนั้นราบรื่นมากเกินไปและความเร็วในการเติบโตของเขาก็ได้ทำให้ขอบเขตต้นกำเนิดจำนวนหนึ่งใบถ้วนรู้สึกอิจฉานี่มันสัมภาระของจริงไม่เพียงแต่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางเท่านั้นที่รู้สึกอิจฉาขอบเขตต้นกำเนิดขั้นล่างก็อิจฉาด้วยเช่นกันอัจฉริยะในสวรรค์ที่เข้ามาพร้อมกับเย่เทียนเจ้าแห่งเทียนตูต่างก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะระดับที่หนึ่งของดินแดนแห่งความโกลาหลและเขายังเป็นอัจฉริยะระดับที่หนึ่งของภูมิภาคตะวันออกทั้งหมดอีกด้วยแต่ในตอนนี้เขายังคงอยู่ในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นล่างและเขาก็ไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดในขอบเขตต้นกำเนิดระดับล่างของเกาะเขี้ยวสายลมด้วยเหตุนี้เจ้าแห่งจุดจบที่เดินทางมาพร้อมกับเขาได้เติบโตไปถึงสิ่งมีชั้นต่ำของเกาะเขี้ยวสายลมแล้วและเย่เทียนก็สามารถสังหารเขาตานับครั้งไม่ถ้วนด้วยลมหายใจครั้งเดียวเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาไม่เพียงแต่รู้สึกอิจฉาเท่านั้นแต่ยังถูกทุบตีจนไม่รู้สึกเย่อหยิ่งอีกด้วยเวลาที่ผ่านไปแห่งช้าหลังจากที่ผ่านไปหลายปีวิสัยทัศน์ของเย่เทียนก็ได้สิ้นสุดลงแต่อย่างไรก็ตามเขายังคงอยู่ในสถานะทำให้รากฐานมั่นคงและจะไม่ได้ออกจากการเป็นการฝึกฝนแต่อย่างไรก็ตามข่าวที่เขาสามารถยกระดับเป็นขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้นานก็เป็นที่รู้จักของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เพียงไม่กี่คนภายในภูมิภาคตะวันออกณอาณาจักรแห่งความโกลาหลเจ้าแห่งความโกลาหลที่ทราบถึงเรื่องนี้ก็ได้ตกตะลึงในทันทีเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับผมครับ